สวัสดีครับ วันนี้ก็มีของมาส่งสองกล่องนะครับ เป็นพระที่ผมได้สั่งมาจำนวนสององค์สองเจ้านะครับ แล้วก็มาแกะกันดูนะครับ วันนี้จะเป็นพระอะไร จะเป็นรูปหล่อปีสองห้าสองสามนะครับ หลวงปู่นิลหรือเรียกอีกอย่างว่ารูปหล่อสารพัดนึกนะครับ รุ่นนี้ในพื้นที่นี้เล่นกันก็ราคาอยู่ที่หลักพันนะครับผม มีทั้งสวยๆผิวสีสวยๆก็มีหรือผิว ดำแบบนี้ก็มีนะครับ แล้วแต่คนชอบนะครับ แต่ส่วนตัวผมก็จะชอบเป็นผิวดำเป็นพิเศษเลย เพราะว่าก็จะดูเข้มขลัง แล้วก็ดูมีประสบการณ์มากมายนะครับ ประสบการณ์กับรุ่นนี้ก็จะมีคนขอขอพรขอสิ่งต่างๆนะครับ เขาก็จะได้กันเนาะ ก็เลยเป็นที่มาของ ชื่อรูปหล่อสารพัดนึกด้วย ด้านหลังก็จะเป็นพิมพ์ว่า วัดคอนบุรีนะครับ ด้านหน้าก็จะเขียนว่าหลวงปู่นิลอิสริโก ก็จะเป็นรูปหล่อที่สร้างได้ เหมือนรูปหลวงพ่อมากๆเลยนะครับ ด้านล่างก็จะเป็นอุดยันทรหด แล้วก็ด้านในเนี่ย ผมลองเขย่าดูแล้วก็จะมีกริ่งด้วยนะครับ ใครสนใจหลวงปู่นิลก็ไปศึกษาดูในกลุ่มได้นะครับ หรือดูตาม YouTube ก็ได้ เดี๋ยวรอบหน้าจะมีพระอะไรมาให้เพื่อนๆดูก็ฝากติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ